ถามตรงๆเลยครับ เราใส่หมวกกันน็อคทุกวัน วันละกี่ชั่วโมง บางคนใส่เช้ายันค่ำ บางคนทั้งวันไม่มีเวลาถอดเลย แต่เคยล้างหมวกล่าสุดเมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าหลายคนเลยอาจไม่เคยล้างหมวกเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะไม่อยากล้างนะครับ แต่เพราะไม่มีเวลา ไม่มีอุปกรณ์ หรือไม่รู้จะล้างยังไงให้สะอาดจริง แต่รู้ไหมครับว่าใต้หมวกกันน็อคที่เราใส่อยู่ทุกวัน มันคือแหล่งสะสมเหงื่อ เชื้อรา และกลิ่นอับ เพราะเหงื่อจากศีรษะ บวกอากาศร้อน และการใช้งานต่อเนื่องทุกวัน เท่ากับหนังศีรษะอับชื้น สิว ขึ้น ผดผื่น ผมร่วงตามมาเพียบ หลายคนอาจเริ่มคันๆแถวไรผม เป็นผื่นบ้าง สิวบ้าง หรือบางคนเริ่มรู้สึกผมบางจนสังเกตได้ ใช่ครับ มันไม่ใช่เพราะอายุอย่างเดียว แต่หมวกที่สกปรกก็มีส่วน ถ้าเราต้องใช้หมวกทำมาหากินทุกวัน ก็เหมือนเสื้อผ้า เสื้อในที่ต้องซัก หมวกก็ต้องล้างด้วยเหมือนกัน และถ้าไม่มีเวลาจะทำยังไง วันนี้ผมมีอะไรเจ๋งๆ มาแนะนำครับ Cat Helmet ตู้อบไอน้ำฆ่าเชื้อหมวกกันน็อค ใช้เวลาแค่ 8 นาทีเท่านั้น ไม่ต้องแกะหมวก ไม่ต้องล้างเอง ไม่ต้องใช้สเปรย์ฉีดให้เหม็นฉุน Cathelmet ใช้ไอน้ำแรงดันสูง ฆ่าเชื้อ กำจัดกลิ่น และทำให้หมวกสะอาดแห้งแบบไร้สัมผัส ผมลองใช้มาแล้วบอกเลยว่ารู้สึกได้ทันที หมวกสะอาดขึ้นจริง ใส่แล้วไม่อับ ไม่คัน ไม่มีกลิ่น คนทำงานสายสองล้อแบบเรา ใส่หมวกทุกวันควรลองครับ ในตอนหน้าผมจะพาไปฟังเสียงจากพี่วิน พี่ไรเดอร์ที่ใช้ Cathelmet จริง ว่าพอหมวกสะอาดขึ้นชีวิตการทำงานเปลี่ยนไปยังไง ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ อย่าลืม สุขภาพหนังศีรษะก็เหมือนเบรกดีๆ ดูแลไว้ก่อนดีกว่าต้องมาซ่อมทีหลัง ใครอยากลอง Cathelmet หาไม่ยากครับ ตู้อบนี้เริ่มมีให้ใช้ในหลายจุดทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแล้ว ค้นหา Cathelmet ได้เลย แล้วเจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ